สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่เจ็ดกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นวันอังคารนะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้หัวข้อเอาไว้ว่าไล่ประยุทธ์แค่เป้าลวง เริ่มต้นอย่างนี้ครับ คำว่าการเมืองเนี่ยถ้าเราตามไม่ทันมันก็จะตกเป็นเครื่องมือเอาง่ายๆนะครับแกนนำสามนิ้วสมองสองสลึงเนี่ยก็พากันสู่ฮกณัฐวุฒิใสเกลือยกย่องมาเป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตยตัวจริงเสียงจริงผิดจากพี่เต้น คือตัวปลอม ต้องเผาเลยครับผมรับผิดชอบเองเท่านั้น เสียงกระพือในโซเชียลทั้งอานนท์นำพาและก็เพนกวินและก็ใครต่อใครอีกหลายคนเนี่ยมองณัฐวุฒิว่าเป็นฮีโร่จริงๆนะครับไม่ได้โม้ แต่ก็แปลกในวงการคนเสื้อแดงด้วยกันเนี่ยเขากลับไม่ได้มองแบบนั้นกันถึงขั้นลากไส้กันเองเลยทีเดียวนะครับ อนุรักษ์เจนตวนิชที่รู้จักกันในวงการคนเสื้อแดงในนามว่าฟอร์ดเส้นทางสีแดงเนี่ย ได้พูดถึงการเป็นการนำม็อบรอบใหม่ของณัฐวุฒิและคราวนี้ไม่ได้นำคนเสื้อแดงแต่นำสามนิ้วน้ำแดงฟอร์ดบอกอย่างนี้ครับบอกว่าแกนนำนปชที่ตั้งเวทีปราศัยที่แยกอโศกเนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงของเขา ไม่ใช่เป็นการไล่ประยุทธ์ แต่เป็นการสร้างฐานเสียงนักศึกษาให้กับพรรคเส้นทางใหม่หรือว่าไทยรักษาชาติสองเพื่อรอการเลือกตั้งครั้งหน้า โพสต์ นี้ไม่กี่บรรทัดแต่บางคนก็ตีความไปไกล อันนี้ผมมอง ผมนี่หมายถึงผักกาดหอมเนี่ยนะครับ ผมมองจากมุมมองของนักกิจกรรม ที่รู้จักนปชดีไม่ได้เม้นในฐานะคนที่จะตั้งพรรคการเมืองแล้วมาคิดเยอะ ก็คงจะต้องแยกให้ออกนะครับว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาเนี่ยคืออะไรและสิ่งที่ทำเนี่ยมันมีประโยชน์หรือไม่อย่างไร การออกมาตั้งเวทีชูประเด็นขับไล่ประยุทธ์ที่อโศกเนี่ยเป็นเรื่องดีแน่นอนเพราะว่าอโศกเป็นพื้นที่ทำงานของคนชั้นกลางในกรุงเทพและเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ผมก็เห็นชอบ ที่จะเห็นหลายคนหลายกลุ่มเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวกัน ผมจะโจมตีคนที่ทรยศต่ออุดมการณ์หักหลังมวลชนอย่างจตุพรเท่านั้นแหละครับซึ่งเขาก็พัง เพราะว่าปากตัวเองไปแล้วไม่จำเป็นต้องไปเอ่ยถึง แต่อยากจะชี้ให้เห็นเหตุผลที่แท้จริงที่ออกมาในช่วงนี้ในทางการเมืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการขยับตัวเชิงรุกที่ฉลาดอยู่แล้ว แต่จะให้หลับตาเชียร์ว่าออกมาเพราะอุดมการณ์จริงๆก็คงไม่ใช่นะครับ ผมรู้จักเบื้องหน้าและเบื้องหลังของนปชดีในฐานะนักกิจกรรมและที่ออกมาพูดก็ไม่ได้มีการด้อยค่าใครทั้งสิ้นแต่อยากจะเสนออีกมุมมองให้คนได้คิด ไม่มีอะไรเสียหายไม่ใช่แหละครับ ก็จริงครับ ผักกาดหอมบอกว่ามันไม่มีอะไรเสียหายหรอกครับแต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นเรื่องที่ซับซ้อนพอควรเพราะถ้าหากว่าภูมิคุ้มกันไม่ได้ มันก็เข้ารกเข้าพงไปตามๆกันนะครับพรรคเส้นทางใหม่คือรังใหม่ของณัฐวุฒิเหนือณัฐวุฒิไปก็คือจตุรนต์ฉายแสงและเพื่อนพ้องน้องพี่จากอดีตไทยรักษาชาติ ประพัฒน์จงสงวน เหวงโตจิราการก่อแก้วพิกุลทองนิคมไวยรัตน์พานิชเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ธิติมาฉายแสงวุฒิพงษ์ฉายแสง และก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของเฮียเพ้งพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาลสายตรงทักษิณเนี่ยอยู่หลังฉาก งานนี้ก็เลยพอจะประเมินได้ว่ายุทธศาสตร์แตกแบงค์ย่อยกับบัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ยเป็นเทรนด์ใหม่สู่อำนาจ ถ้าเกิดชาวสามนิ้วเขารับได้ก็เชียร์กันให้สุดลิ่มไปเลยครับเกมไล่ประยุทธ์แต่ไม่ได้ต้องการไล่ประยุทธ์ในตอนนี้เพราะยังไม่พร้อมในแง่ความเป็นพรรคการเมืองแต่เป็นเกมเพื่อเก็บรวบรวมฐานคะแนนเท่านั้นเอง เกมไล่ประยุทธ์เนี่ยยังสอดคล้องกับเกมไล่ประยุทธ์ในสภาด้วยญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่รู้กันตั้งแต่ไก่โฮแล้วนะครับว่าไม่มีทางไล่ได้เพราะว่าข้อมูลไม่ถึงเสียงไม่พอแต่เป็นเกมไล่ประยุทธ์เพื่อชิงการนำในการสู้กับประยุทธ์ อย่าเพิ่งงงนะครับ ศึกซักฟอกรัฐบาลเนี่ยหากมองลึกลงไปแล้วเป็นการต่อสู้ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับ พรรคก้าวไกล แล้วก็มีความเด่นชัดในเรื่องนี้ ตั้งแต่การกำหนดตัวรัฐมนตรีที่จะอภิปรายแล้วนะครับซ้ำร้ายเนี่ยยังมีการเมืองซ้อนการเมืองเข้าไปอีกก้าวไกลตามไม่ทัน เพื่อไทยเมื่อมีการกีดกันไม่ให้อภิปรายบิ๊กป้อมกับธรรมนัสในขณะที่เซียนการเมืองฝั่งผู้ลี้ภัยก็วิแคะแกะเกา เชื่อว่ามีดิลลับระหว่างทักษิณชินวัตรกับธรรมนัสพรหมเผ่าวางแผนงัดกับนายกลุงตู่ แล้วก็มีการปล่อยข่าวว่าแจกเงินห้าล้านแลกกับโหวตที่จริงเรื่องนี้เนี่ย ดูแล้วก็ปัญญาอ่อนไปหน่อยนะครับเพราะว่านายกเองมีอาวุธที่สำคัญในมือก็คือยุบสภา และไม่มีสสหน้าไหนหรอกครับที่อยากจะเลือกตั้งในเวลาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวัดกำลังกันแล้วเนี่ยธรรมนัสต้องถอย ไม่ได้ถอยเพราะเงินห้าล้านนะครับแต่เพราะว่าเจอต่อชิ้นใหญ่แถม กลับมาที่เกมแย่งมวลชนระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลซึ่งเรื่องนี้เพื่อไทยจริงจังมากนะครับเพราะว่าเคยเสียเหลี่ยมครั้งแล้วครั้งเล่าจึงไม่อยากจะให้ประวัติศาสตร์เนี่ยซ้ำรอย การที่โทนี่โทนัฟลงมาร่วมเล่นไล่ประยุทธ์ด้วยตนเองก็น่าจะอธิบายได้พอสมควรนะครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยคืออะไร จะว่าไปแล้วในโซเชียลเองกระแสอยากจะให้ทักษิณกลับมาในหมู่ชาวสามนิ้วมันก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าสามนิ้วไม่ใช่มวลชนก้าวไกลเพียงพรรคเดียวแต่เป็นมวลชนสามนิ้วผสมแดง หลังจากคนเสื้อแดงเนี่ยแทรกซึมเข้าไปอยู่กับมวลชนสามนิ้วมาพักใหญ่แล้วนะครับการแทรกเข้าไปของณัฐวุฒิใสยเกื้อด้วยความเต็มใจของบก.หลายจุด ทำให้มวลชนนี้มีความเด่นชัดขึ้น ว่ามวลชนสามนิ้วไม่ได้เดินตามเฉพาะก้าวไกลเพียงพรรคเดียวอย่างแน่นอน แต่กำลังตามพรรคแตกแบงค์พันของทักษิณอีกด้วย และเสื้อแดงพันธุ์แท้อย่างอนุรักษ์เจนตวนิชรู้ดีว่านี่คือเกมเพื่อการเตรียมการเลือกตั้งเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจไล่ประยุทธ์แต่อย่างใด ก้าวไกลได้มีจุดอ่อนที่ทักษิณและเพื่อไทยมองเห็นก็คือการชูประเด็นปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าอีกมุมหนึ่งมันคือการทำลายมวลชนแทนที่จะขยายฐานของมวลชนฉะนั้น จึงเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อไทยไม่เคยทุ่มสู้กับเรื่องนี้แบบที่ก้าวไกลเขาทำเลยนะครับทักษิณเนี่ย ถูกวิจารณ์ว่าสู้ไปกราบไป การแยกมวลชนสามนิ้วจึงอาจจะใช้ประเด็นนี้แหละครับเป็นตัวตัดสินที่จะชัดเจนไปกว่านี้ก็คืออนาคตข้างหน้า เป็นเรื่องยากที่เพื่อไทยจะร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลเพราะประเด็นปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์จะกลับมาทิ่มแทงในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลทันที และเป็นเรื่องยากที่คนที่เป็นรัฐบาลจะหยิบยกเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยขึ้นมาพิจารณาและทำให้เป็นจริงเพราะการทำเช่นนั้นรัฐบาลต้องเผชิญกับมวลชนจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวสุดท้ายรัฐบาล จะอยู่ไม่ได้ และเพื่อไทยก็อ่านเกมนี้ออกมานานแล้วนะครับขณะที่ดีลระหว่างทักษิณกับธรรมนัสจะยังไม่มีคำว่าครั้งสุดท้าย แต่จะมีต่อเนื่องจนกว่าจะมีการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนั้น นี่แหละครับ การเมือง